อารอนน้ำแข็ง
ให้พี่หนูแล้วกันเพื่อนของชี
บีดของใครคะ
ที่สอง เชื่อแดงใต้ครับพี่เด๋อครับ
ต่อไป
LG
LG เครื่องเล่น LG ให้พี่เท่ง
อ๋อวันนี้โจก็เชื่อแดงต้อยสปาย
ไวคูเลอร์
พี่หม่ำเหรอ
พี่หม่ำวันนี้แล้วกัน
อ๋อ สปายไวน์คูลเลอร์ก็เป็นของโจและบัสไอศครีมก็เป็นของคุณหม่ำเปิดอะไรก่อนดี
เปิดอะไรก่อนดีครับ
เปิดของโจก่อน
ของโจ
อ้าวเปิดสปายไวน์คูลเลอร์ค่ะ
วันนี้แฟนเบื่อผมอยากจะดูของน้องโจ
คุณโจนะครับ
แปว
มาดูซิว่าของโจนั้นจะได้กี่ดอก
มาแล้ว
โอ้โห3เท่านั้นค่ะ
โอ้ยหัวใจจะวาย
3 ดอก
เปิดอะไรต่อดี
อะไรต่อดีครับ มาดูซิว่าคุณแท่งนั้นจะโดนกี่ดอก
เดี๋ยวจับดิ โอ้ยเบาบอกเดียว
จริงอ่ะ
ดู
รู้แล้ว
ตัวใหญ่ หมด
เอาต่อ
ไม่ตั้งแล้วไม่ตั้งไม่ตั้ง
ที่ไหน
เม็ดเดียวนี่แหละฉมังนักแหละฮะ
เหลือ13
โอ้ยของเราเบานิดเดียว
โจ โจว่าพี่กี่ลูก
แปลว่าอะไร แหวก
มาแล้ว
8เท่านั้น8เท่านั้นเอง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกโดนก็โดนไปเรามาทำงาน
ไปครับพี่หม่ำพี่หม่ำ
มีลุ้นมีลุ้น
3เท่านั้น
สาม
3เท่านั้น
ขอเบอร์3เหลือปีนี้ก็เหลือ2
อันนี้ของ
ใครครับเนี่ย
พี่เด๋อต้องเหลือ2
เหลือตัวผู้ตัวเมียตา
มาสรุปกันนะคะตอนนี้คุณหนูมี8คุณเด๋อมี2คุณเท่งมี1คุณโจมี3คุณหม่ำมี3และคุณตั๊กมี1เท่านั้นค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงต่อไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมมาเลือกกันเลยเอามาดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1 2 3
ออกแล้ว
เร็วมา เต้นด้วยต้องเต้นด้วย
เชื่อกองเชียร์เดี๋ยวโดนเอาเบอร์4แล้วกัน
เบอร์สี่
ได้แน่เดี๋ยวไม่โดน
โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห
โจก็รู้ว่าพี่มีอยู่มุกเดียว
อ้าว
เบอร์สี่ดูสิว่าคุณจอจะโดนหรือไม่จะไม่โดนสร้อยคอทองคำ1 บาท1
อ้าวบาทหนึ่งบาทหนึ่งจากทเวลพลัสมอบให้ไปเล
1 บาท
ย อ้าวเลือกต่อ
เครื่องฟอกอากาศ
พอได้
เครื่องฟอกอากาศ
พัดลมกรองอากาศฟอร์ด้าค่ะ
พอด้ามาดูที่ว่าจะเป็นใคร1 2 3
ชม
ติงแนงดูเดดูแดงแตง ติงติงดูเดดู ขอโทษครับ
เห
ขอโทษครับ
มือนจริงๆ
ชายาหมุนมากไม่ได้ชายาเป็นกระแตเวียน
อะไรดี
คุณโจเลือกครับเบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์2แล้วกันเบอร์2 เบอร์2
เบอร์ 2
เบอร์2เหรอ
เบอร์2ครับเบอร์2
เดี๋ยวหยุดขอไปแบบชายา
อ่า
โอ้ยลืมตัวอีก7นี่หว่า
ให้คุณโจเลือก
เอ้า เลือกต่อ
เอาวีออวิสกี้ครับ
วีโอวิสกี้
หนูสบายใจได้หนูเหลืออีก7
1 2 3
ทำไมอ่ะหยุดทำไมอ่ะหยุดทำไมอ่ะ
เขาไม่เสียใจหรอกเพราะว่ามันมีบวก
อ๋อมีบวก เลือกอีกหนึ่ง
เอาโนเกียครับ
โนเกียโทรศัพท์เคลื่อนที่โนเกีย โนเกีย
พอเรื่องอันนี้ปุ๊บโดนเลย
2
ไม่บ้าน่ะ
หันหลับตาไปผมเปิดให้
มียาดมกินยาดมกับกินยาหม่อง
ไม่
อย่ามองหนัก
ยังไม่แก่ขนาดนั้นหรอก
1 2 3
เบอร์อะไรครับ
สามแล้วกัน
สาม
โอ
มีสาม้
ยเราต้องเข้าไปในตู้กันแล้ว
เอาหน่าเอาหน่า
คงไม่แคล้ว
มันคงไม่แคล้วโดนแป้งแล้วนะเอาเบอร์3ใช่ไหมน้องยา
คนลงทีเลย
มันชะเง้อแล้วมันชะเง้อลงมาว่าไง
เอา
นับกันเถิดนะเขาเลือกเบอร์3พร้อมหรือยัง
ยังไม่พร้อม
เบอร์3ว่าใครคนถอนว่าอย่าอาวรได้ไหมพี่เด้อ
เริ่มนับกันเลย
เดี๋ยวถามก่อนโอ้โห
เอาแล้ววะไม่หนึ่งก็ห้าแล้วเว้ย
เนี่ย
ทำไมเธอเอาอะคนเราต้องยอมรับสภาพ
ไม่แล้วพี่หนูมาทำงาน
อ้าวคุณโจครับเลือกอีกครับหนึ่งแผ่นป้าย
เอาแล้วครับ
ทเวลพลัส Softening Lotion
ไปครับ
1 2 3
เอ้าคุณโจครับเบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
โดน ฉันกลัว
ผมว่าพี่หนุ่ยน่ากลัวกว่า
ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วยังไม่ทันโดนเลย
พี่ตั๊กพร้อมไหมครับ
มีนะนี่เห็นพี่ตั๊กวันนี้มีหน้าเด็กไม่กล้ามาเกิด
ได้ชักกัน
เดี๋ยว นี่พวกเราเนี่ยนะพูดจริงบาปกรรมมากเลยนะ
โอเคโอเค
โอเคไหมพี่ ดึงตั้งนานก็หมดเรื่องแล้ว
ผมเก่งมากๆไม่ได้นะ
พอหนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวอยากจะถาม
นี่ จะวิ่งมาดีใจอ่ะขี้มูกไหล
ผมอยากจะถามเข้าเรื่องต่อไป
นี่เหลืออีกดอกเดียว
โอ้ยนี่คนนี้แน่เลย
เดี๋ยวเหลือกี่ดอก
เบอร์5นี่โดนแน่ๆเลยนะเนี่ย
เอายินดีครับ
เย้
พ่อเกิดเป็นลูกผู้ชายโดนแป้งจะเป็นตื่นเต้นโธ่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เฉลยก่อน
เอามาผมมีฟอร์ม
นี่เบอร์5
ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญพระเอกชัยยานะครับเข้าตู้ประหาร
ไม่นึกเลย
ยังไง
จะเข้าตู้
ตายนึกว่าเตาแก๊ส
ใครๆเขาก็รู้ดอกสุดท้าย มันจำเป็น ต้องไป ใช่ไหมเพื่อนชายของหนู ไม่มี ไม่มีนับเลย
เราไม่กลัวเหรอ กลัว เนี่ยดูดิ เห็นไหมเนี่ย